วันนี้อยู่กับช่อง Compute TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด เดธแมตช์ คนเดียว ตอนนี้ผมกำลังเก็บไปปลุกพลังเคลลี่อยู่นะครับ นี่นี่นี่ดู ได้แล้วสองอัน เหลืออีกสองอัน เรื่องราวก็จะมีประมาณนี้ นี่ นี่นี่นี่ อะไรเนี่ย ออกจากรถ รถ รถ ไม่ใช่ออกสิ เขามาเดินออกกำลังกายแล้วก็ชนแม็กซิม แล้วแม็กซิมเก็บอะไรอะ มันคืออะไรอะ ซูมดูไม่ได้ นี่แอบปิ๊งปังกับแม็กซิม วันที่สองพักกลางวัน นี่ โอ้คุณครูสอน อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก วิ่งเหมือนเสือชีต้า แล้วก็โค้งกลับมา โค้งกลับมาแล้วมาเรียนหนังสือ เจ๋ง เดธแมท วันนี้เปิดปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ให้เล่น รอก่อนนะครับ ผมจะลงสองวันคลิปแล้วทีนี้ ลงวันละคลิปไม่ได้ เหนื่อย
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีกจะคำที่คนเขาดูถูกกูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
เสียงดังใช้ได้
ประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอ
เอ็กซ์ เอ็ม แปด จงเจริญ เอ็กซ์ เอ็ม แปด จงเจริญ
กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคน
เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับ
พวกมึงไม่เชื่อ
วันนี้ไม่มีซองให้ผมเล่นนะ
ใครแค่คนละ attitude บอกแล้วทางผิดแต่ที่จริงแล้ว
เออหนึ่ง โชว์แอคอะแอคโชโก้อะเทจัดอะ
แต่วันนี้ละครูคือเพ
ก็เทจัด
ในแบงค์ผมมีแต่เงิน
เอาแฝดไปก่อนสองเมตรอะ
ไม่เคยคิดจะใช้แรปเป็นอาชีพกูแค่รู้สึกว่ากูอาจจะทำได้ก่อนจบม หก กูเลยรีบทำเพลงให้ดีมากที่สุดเท่าที่กูจะทำได้
อ่า
สิ่งเดียวที่กูคิดว่าถนัดเริ่มตอนสิบสองเพราะกู
ฉลาด เจ้า and the gods of the gods
ตอนนี้แรปกูสร้างธน
and the gods of the year
เองอย่ามายุ่งไปไอ้สัตว์
โจดิยิง
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิด
เข้าหัวหนึ่งเม็ด
พิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีกจะคำที่คนเขาดูถูก
อืมอืม
เปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากู
แตกสองอะค่ะแม่จะคุยเรื่องอะไร พี่เก่งระดับจักรวาลแอนเยสบาราตาน
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัวออนทัวร์ไปทั่วประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
ไปครับ บวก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 โอ้โห อุ้ย airdrop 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 เฮ้ยมี airdrop ด้วยเหรอวะเฮ้ยแม่งโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกอซ่า
อันนี้นะพี่ให้นะเอาไว้เป็นทุนนะ
yellow yellow
ไว้ทำตามความฝันโอเคป่ะอยากทำอะไรเอาไปทำ
yellow เท่
ถ้าเอาไปทำเรื่องไร้สาระนะวันนี้มันก็หมดด้วยแต่ว่าถ้ามึงเอาไปต่อยอดความฝันมึงนะ
เฮ้ยกระเป๋าไม่จำกัดได้ว่ะเดี๋ยวกันลูเดี๋ยวกันลู
มึงก็จะหาเงินได้เยอะแบบนี้ในอนาคตเชื่อกูใครยังไม่ได้
อุ๊ย โอ้หัวไม่เข้าเลยอ่ะอู้ เกินไป มา My Space Ball ลู ไหนอยู่ไหน มาแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วเฮ้ย airdrop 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 อีก airdrop อีก dribble girl คือคนไทย เออกอซ่ามาอีกแล้ว ยิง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 โอ้ยเจ็บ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บมากเจ็บมาก
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
ยิงกระแตกหัวแตกคิดว่าเอาโกแค่ไหนอะโกมากโคตรไทยเอ้าธรรมดาที่ไหน อาจจะบ่นเยอะนิดนึงเพราะ มันมันได้อารมณ์มือเกมนี้มัน มหาเทพ and the god of the god and the god of the year
กูเงินกูส่งให้ครอบครัว
ลูกดาวยิง
คนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆ
โอ้แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ย้อนกลับไปตอนที่กูเรียนมัธยมไม่เคยมีใครที่จะเชื่อกูสักคนไม่เคยมีหรอกคำชม
ไปแล้วจ้าเก็บ airdrop แล้วจ้าเก็บ airdrop จ้า
เพราะกูเชื่อใน
airdrop airdrop airdrop
กูก็เลยไม่หยุด
airdrop จะมาลงมาตรงนี้
กูแม่งไร้ค่ากูคิดว่า
airdrop ลงมาแล้ว
วันนั้นใครก็ตามกูจะไม่ไว้หน้ากูเลยแรปตลอดเวลา
เฮีย What อะไรอ่ะผมตายได้ไงอ่ะอ๋อ airdrop ทับตายว่าแล้ว
กลั้นน้ำตาเพราะที่บ้านไม่มีใครเชียร์บอกตัวเองแค่ต้องทนรอสักวัน
ฮึบ เอ็ม เจ็ดเก้า ปืนโปรดมหาเทพปืนเทพมหาโหด โอ้โห
กูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
อืม
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
อือหือหมดแม็กแล้ว
จะคำที่คนเขาดูถูก
ลูด
พิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
ต้องหา item max ก่อนนะครับอู้
ส่งให้ครอบครัว
เอาดิเอาดิเอาดิ And the God of the God and the God of the year
ทัวร์ไปทั่วประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภท
อะไรหรอหืมโคตรคม
พวกมึงไม่เชื่อ
ยิงลมคมกริบนะครับอืมธรรมดาที่ไหน
บอกแล้วทางผิดแต่ที่จริงแล้วกูถูกเพราะความจริงไม่มีกฎความสำเร็จไม่มีสูตรครูเคยบอกผมเกเรบอกจะ
เอาเอาโดนหนึ่งโดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ดก็เจ็บนะ
ครูคือเพเดครูครับในแบงค์
โอ้โหติดเกียร์ทะติดกระทะ
กูไม่เคยคิด
ติดกระทะจังหวะนี้แตกหนึ่งสวยไม่สวย
กูอาจจะทำได้ก่อนจบม หกกูเลยรีบทำเพลงให้ดีมากที่สุดเท่าที่กูจะทำได้เพราะเพลงคือสิ่งเดียวที่กูคิด
แตกสองแตกหมดสวยพี่สวย
จนถึงตอนนี้แรปกูสร้าง
อืมโคตรคม
เลือกเองอย่ามา
ยิงลมคมกริบ
จากคำที่คนเขาดู ถูกกูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
มาดิครับจังหวะนี้ไปแล้ว
จะคำที่คนเขาดูถูก
เดี๋ยวนะทำไม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก่อน ปืนโกงปืนโกงโอ้โหเพื่อนแม็กลาดเก่งน้อง
กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคน
ไปครับไปครับไปครับโอ้โห คนเต็มคนเต็มคนเต็มจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องโดดยิงโดดยิงหัวหนึ่งเม็ด อย่างนี้ต้องใช้ปืนเทพมหาโหด ปืนโหดมหาเทพอุ้ยเจ็บ ยิงตัวเองนี่แหละโคตรเจ็บเลย แตกอีกเลยสวยเบสวยไม่ได้คิวนะเรียกแตกอีกอ้าว อ้าว ไปแล้วจ้าอุ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น คนอยู่ตรงนั้น
อันนี้นะพี่ให้นะเอาไว้เป็นทุน
อืออืออือแตกไปดี เต็มเต็มเบ้าด้าโอ้โหไม่ทันนะหนีไม่ทัน
วันนี้มันก็หมดด้วยแต่ว่าถ้ามึง
มาสายบูไปแล้วจ้าวู้ แล้วยิงสามสิบสามต่อสิบเก้าสกอร์ยังขาดอื้อ ปิดปิดทาง ปิดทางเครื่องย้ายทางอากาศแตกดึกสวยเบสวย สมองกระจุย โอ้โหไม่มีตัวอยู่ข้างล่างนะเพื่อน แต่เราไปเอาตัวข้างล่างก่อน ไปเลยจ้าไปเลยจ้า กระโดดมาดิ นี่ไงปิดทางเดินทางเข้าหายใจ แล้วมาตรงนี้ก็ ยิง แตกไปดี จังหวะนี้ผมจะขึ้นชาร์จจังหวะนี้ผมจะสวน แตกอีกหนึ่ง สวยแม่สวย
กูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกไม่เชื่อ
โอ้โหโอ้โหไม่มีทางเข้าจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ทำไงทำไงลูดแตกอีกหนึ่ง ไปแล้วจ้าโอ้โหสี่สิบคนสุดท้าย เอ็ม วี พี แน่นอนครับท่านผู้ชมดูท่าดูท่าผมนะ
เงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคน
นี่นี่นี่
on tour ไปทั่วประเทศไทย
ยิงหมดมาร์กอะอื้อ
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว ย้อนกลับไปตอนที่กูเรียนมัธยมไม่เคยมีใครที่จะเชื่อกูสักคนไม่เคยมีหรอกคำชม
หก
กูมันเจอแต่คำด่าแต่กูไม่ฟังหรอกคำคนเพราะกูเชื่อในการกระทำกว่าอ๋อกูก็เลยไม่หยุดถึงทั้งโลกจะมองว่าแรปกูแม่งไร้ค่ากูคิดว่ากูน่ะเจ๋งที่สุดมาถึงวันนั้นใครก็ตามกูจะไม่ไว้หน้ากูเลยแรปตลอดเวลาตอนม ห้าเลยไม่
โคตรมันเลยหมดเนี่ย
เรียนไม่ชอบที่ใครกู drop ลงมากลั้นน้ำตาเพราะที่บ้านไม่มีใครเชียร์บอกตัวเองแค่ต้องทนรอสักวันนั่งเขียนเพลงไม่สนคนกูต้องทำจากคำที่คนเขาดูถูกกูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีกจากคำที่คนเขาดูถูก
ปัง
เปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิด
ปัง
กูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
ปัง
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
ปัง
on tour ไปทั่วประเทศไทย เงินกูส่งให้ครอบครัว
อันสุดท้ายแล้วอ่ะโอ้เหลืออีกหกอันเอง
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว on tour ไปทั่วประเทศไทย
ไหนอ่ะอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์ตังค์อยู่ไหน
กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัว แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
อีกหก
พวกมึงไม่เชื่อกูก็เลยต้องพิสูจน์อย่าตัดสินใครแค่คนละ
ไปกดอีกรอบ
attitude บอกแล้วทำผิดแต่ที่จริงแล้วกูถูกเพราะความจริงไม่มีกฎความสำเร็จไม่มีสูตรครูเคยบอกผมเกเรบอกจะแรปก็มีแต่คนค้านแต่วันนี้แหละครูคือเพเดครูครับในแบงค์ผมมีแต่เงินล้านอ่ะกูไม่เคยคิดจะใช้แรปเป็นอาชีพกูแค่รู้สึกว่ากูอาจจะทำได้ก่อนจบม
กดอีกรอบแล้วค่อยกดหลังอีกอันหนึ่งอ่ะ จานหนึ่ง
หกกูเลยรีบทำเพลงให้ดีมากที่สุดเท่าที่กูจะทำได้เพราะเพลงคือสิ่งเดียวที่กูคิดว่าถนัดเริ่มตอนสิบสองเพราะกูชอบกูเลยหัดจนถึงตอนนี้แรปกูสร้างธนบัตรชีวิตกูกูเลือกเองอย่ามายุ่งไปไอ้สัตว์จากคำที่คนเขาดูถูก
ยิงลงคมกิบ อืม แล้วจ้ามาแล้วจ้าผมยิงกระจุย
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
กระจุยกระจุย
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก จะคำที่คนเขาดูถูก
จากคำที่คนเขาดูถูก
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิด
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิด
กูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
กูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
เชื่อมเข้ามาดูอีก
on tour ไปทั่วประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัว
มาแล้วจะอุ้ยน่าจะได้สกา
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
สกาแอนสปาร์ตาแอนนาแอน นา
on tour ไปทั่วประเทศไทย
แอนสกิตา
กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
แอนสกิตาแอนสกิตาจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องยิง เสียงดังเกิน วันนี้คาตานะต้องออกลงฮะอู้ อู้อู้อู้ นี่อ่ะปิดด้านหน้าไปดิ คาตานะวิ่งคาตานะวิ่ง มึงเก็บของก่อน
มาทุกคน ค่าเหนื่อยวันนี้นะ
เดี๋ยวเราทานยาก่อนทานยาก่อน
ครับ
ไม่รีบเขาไม่รีบ
ครับ
ยิงอะไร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 
นี่นะพี่ให้นะเอาไว้เป็นทุนนะ
แตกไปดีโอ้เพื่อนหลาดา
ไว้ทำตามความฝัน โอเคป่ะ
ไปเราต้องไปช่วยเพื่อน
อยากทำอะไรเอาไปทำ
นิจาฮาโตริ
ถ้าเอาไปทำเรื่องไร้สาระนะ
เอเดโซโรติ
วันนี้มันก็หมดด้วย แต่ว่าถ้ามึงเอาไปต่อยอดความฝันมึงนะ
ฮึบ ปั๊บ ไปแล้วครับ
มึงก็จะหาเงินได้เยอะแบบนี้ในอนาคต
ยิง
เชื่อกู ใครยังไม่ได้
จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ผมจะสวนจังหวะนี้ผมจะสวนผมจะสวน ไปดิไปดิ ฮึบ เออเออฟันที่ดึกฟันที่ดึกฟันที่ดึกแตกไปดีเจอมีดฟันหัวแตก จะคุยจะอะไรหรอกอือแต่คุยก็หาว่าโบ ไม่อยากจะโบ ไม่อยากได้ airdrop อ่ะ อืมเพื่อนมันเอาไปแล้ว Gatling เหรอ Gatling ว่ะ จังหวะนี้ยิงด้านบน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 แตกบดี สกายทั้งทีมก็ได้นะผมผมตึงอยู่แล้ว ต่อสี่บวกสาม
จากคำที่คนเขาดูถูกกูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
วันนี้ผมจะช่วยเพื่อนผมจะช่วยเพื่อน
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีกิ
ย ง
จากคำที่คนเขาดูถูก กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์
ทำอะไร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 
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก on tour ไปทั่วประเทศไทย
วางกับระเบิด วางไม่ทัน
กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว on tour ไปทั่วประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัว
เดี๋ยวเจอ ลาบเห็ดเป็ดไก่เอเนสหมูเอเนสหมู
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
หมู หมูหวาน
ย้อนกลับไปตอนที่กูเรียนมัธยมไม่เคยมีใครที่จะเชื่อกูสักคนไม่เคยมีหรอกคำชม
หมูเปรี้ยว โอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้ผมได้ย
กูมักเจอิแต่คำด่าแต่กูไม่ฟังหรอกคำคนเพราะกูเชื่อในการกระทำกว่าอ่ะกูก็เลยไม่หยุด
งได้แล้วยิงได้แล้วยิงหัวแตกไม่จะคุย อุ้ยมันมามันมาด้านเรา มันมาบ้านเราเออ
ถึงทั้งโลกจะมองว่าแรปกูแม่งไร้ค่ากูคิดว่ากูน่ะเจ๋งที่สุดมาถึงวันนั้นใครก็ตามกูจะไม่ไว้หน้ากูเลยแรปตลอดเวลา
โคตรคม ยิงโคตรคม ไปละจ้า
ตอนม ห้าเลยไม่ค่อยจะสนใจเรียนแม่ไม่ชอบที่เกรดกู
เก็บกันนะค่าเก็บก่อนนะค่า
drop ลงมา
หมกสองก่อนสามครับ
กลั้นน้ำตาเพราะที่บ้านไม่มีใครเชียร์บอกตัวเองแค่ต้องทนรอสักวัน
จังหวะนี้จังหวะนี้อุ้ยอุ้ย ย
นั่งเขียนเพลงไม่สนคนกูต้องทำ
ิงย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 ิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน
จากคำที่คนเขาดูถูก กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
โอ้โหยิงยิงยิงโดนกระทะรัวๆยิงโดนกระทะรัวๆจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก จากคำที่คนเขาดูถูก กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
รีบขึ้น อ่า โอ้โห มีที่ดีดสปริงหนีนะฮะ
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดู on tour ไปทั่วประเทศไทย
ได้เวลาดีดเล่นแล้วจ้า
กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว on tour ไปทั่วประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัว
เดี๋ยวเจอหัวชุดยักษ์
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
แตกดึก
พวกมึงไม่เชื่อกูก็เลยต้องพิสูจน์อย่าตัดสินใครแค่คนละ
แตกดึกหัวแตก เรียกจะคุยอื้อ
attitude บอกแล้วทางผิดแต่ที่จริงแล้วกูถูกเพราะความจริงไม่มีกฎความสำเร็จไม่มีสูตรครูเคยบอกผมเกเร
สี่จุดห้า สี่จุดห้าดิอย่า อย่าทำให้พลาดโอ้โห หัวหนึ่งเม็ดว่ะ แรงไม่แรงดูเอา
บอกจะแรปก็มีแต่คนค้านแต่วันนี้แหละครูคือ payday ครูครับในแบงค์ผมมีแต่เงินล้านอ่ะกูไม่เคยคิดจะใช้แรปเป็นอาชีพกูแค่รู้สึกว่ากูอาจจะทำได้ก่อนจบม
จังหวะนี้จังหวะนี้ผมจะยิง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  จะยิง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  เกือบแตกเกือบแตกผมเนี่ยเกือบแตก
หก กูเลยรีบทำเพลงให้ดีมากที่สุดเท่าที่กูจะทำได้เพราะเพลงคือสิ่งเดียวที่กูคิดว่าถนัดเริ่มตอนสิบสองเพราะกูชอบกูเลยหัดจนถึงตอนนี้แรปกูสร้างธนบัตรชีวิตกูกูเลือกเองอย่ามายุ่งไปไอ้สัตว์จากคำที่คนเขาดูถูก
จังหวะนี้ยิงยิงยิง ยิงอยู่อู้
กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
โอ้โหเจอ hand cannon ยิงตาย ฆ่าไปแปด
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
โคตรขี้โกงอ่ะปืนเนี่ย
จากคำที่คนเขาดูถูก กูเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิดกูพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูก
ยิงได้ก่อสีคือแบบขี้โกงชิบหายเลย
ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูอีก
ดูนะดูนะผมผมจะ เป่าผมจะเป่าข้างบน
on tour ไปทั่วประเทศไทย กลัวเงินกูส่งให้ครอบครัว
ไม่จะเป็นต้องเป่าแล้ว
แล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
ยิงขึ้นไป ยิงขึ้นไป
on tour ไปทั่วประเทศไทยกลัวเงินกูส่งให้ครอบครัวแล้วมึงเป็นคนประเภทใดยังขอเงินแม่และคนรอบๆตัว
ยิงขึ้นไป นี่ไงนี่ไง ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า แอบขึ้นก่อนแล้วยิง โอ้โหโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังจังหวะนี้เอาให้ตายหนึ่งตัวก่อน ปึ้งนี่ไงเขาเรียกว่าสเต็ปชั้นเชิงต้องเล่นชั้นเชิง
ครับ อ่า
มีเปล่าชั้นเชิงอ่ะ กระลูเดี๋ยวก็ลูขึ้นมาเดี๋ยวก็ลู
อันนี้นะพี่ให้นะ เอาไว้เป็นทุนนะ
ไม่ขึ้นใช่เปล่า
ไว้ทำตามความฝัน
ไม่ขึ้นใช่เปล่าไม่ขึ้นใช่เปล่าหัวแตก
อยากทำอะไรเอาไปทำถ้าเอาไปทำเรื่องไร้สาระนะ
ดึงหัว
วันนี้มันก็หมดด้วย
หัวแตกเออโคตรคม
แต่ว่าถ้ามึงเอาไปต่อยอดความฝันมึงนะ
ฝีมือระดับเทพเจ้าอยู่ต้องไหวเออไม่จะคุย
มึงก็จะหาเงินได้เยอะแบบนี้ในอนาคตเชื่อกู ใครยังไม่ได้
คุยแล้วก็หาว่าโบ ไม่โบหรอกเดี๋ยวทำให้ดูจริงๆเลยโอ้โหโอ้โหทางข้างก็มีข้างก็มีโอ้โหเพื่อนยิงให้ อู้ ตีกระทะรัวๆเลยว่ะ โดนไปสองเม็ดโอ้โหโอ้โหมันเล่นว่ะมันเล่นว่ะโอ้โห เอ็ก แปด โดนสอยไม่เป็นไร คิวไปสิบสองคิวโคตรเดอะแบก เดอะแบกอะคืออู้ ตรงนี้เต็ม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  hand cannon ยิงหนึ่งเม็ด อีกหนึ่งเม็ด โอ้โหเพื่อนล้านหมดเลยเกินไปนะ โดนสองเม็ด อีกสองเม็ด โอ้โหโอ้โหเกาะเกาะอมตะอ๋อเกาะอมตะ เออโดนเข้าไปอีกดิ โดนเข้าไปอีกดิ โอ้โหไม่เป็นไรเลือดเราร้อย ค่าไปสิบสามคิวก็โกเกินอะ ใครอยากเล่นด้วยก็ทิ้ง ยู ไอ ดี เอาไว้นะฮะทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ นะฮะนะฮะนะฮะ ยิงโคตรมันนะหมดเนี้ย แบบ มาเก็บค่าปลุกพลังของเคลลี่นี่คือแบบ โคตรขี้โกงโคตรขี้โกง โคตรขี้โกง มันมาแล้วเออแตกไปดี แตกไปดีแตกไปดีแตกไปดี โอ้โหโอ้โหยิงลมคมจิต ยิงลมคมจิตจังหวะนี้จะวิ เอาเข้าไป อ๋อฮะมันมีรอดมีรอดมีรอด เดี๋ยวก็สามก่อนอัพกับสามก่อน อัพกับสามเสร็จยียียิงลากหัวโอ้โหลากหัวไปติด โอ้โหชนะ easy easy โอ้โหชนะโคตรไว นี่โชตา โชตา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  นาทีละสิบเจ็ดนาทีละ สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย